โลกของเรากำลังเปลี่ยนไป สภาพอากาศที่แปรปรวน ภาวะโลกร้อน และขยะที่เพิ่มขึ้นทุกวันกำลังกลายเป็นภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนทั่วโลก ประเทศไทยในฐานะสมาชิกสหประชาชาติ ได้ร่วมลงนามในวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน คศ สองพันสามสิบ และร่วมแสดงจุดยืนบนเวที คอป ยี่สิบแปด และ คอป ยี่สิบเก้า โดยการให้คำมั่นว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ เพื่ออนาคตที่มั่นคงของโลกใบนี้ รัฐบาลไทยจึงให้ความสำคัญกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยทั่วประเทศผ่าน แผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด เพื่อให้ทุกจังหวัดสามารถบริหารจัดการขยะครบวงจร ทั้งต้นทาง กลางทาง และปลายทาง โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้นำนโยบายดังกล่าว สู่การปฏิบัติจริงในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านสองโครงการคัดแยกขยะต้นทางในระดับครัวเรือน ได้แก่ หนึ่ง โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ที่ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน จัดทำถังขยะอินทรีย์ เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้ขึ้นทะเบียนเป็นโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ทีเวิร์ ของประเทศไทย และได้รับการรับรองคาร์บอนเครดิต จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก สอง โครงการธนาคารขยะที่ส่งเสริมให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิลตั้งแต่ต้นทางเพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชน และผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น สนับสนุนให้มีระบบเก็บและขนขยะที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการรวมกลุ่มจัดการขยะในรูปแบบคลัสเตอร์ ตลอดจนผลักดันการใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าจากขยะ ซึ่งเป็นวิธีการกำจัดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาขยะตกค้างในพื้นที่อย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้คือการขับเคลื่อนนโยบายระดับชาติสู่ระดับพื้นที่ ที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ภายใต้แนวทาง ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อสร้างชุมชนสะอาด เมืองน่าอยู่ และประเทศไทยที่ยั่งยืน ผลจากการขับเคลื่อนนโยบายสิ่งแวดล้อมของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผ่านแผนปฏิบัติการจังหวัดสะอาด โดยมีคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ทำหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุน และให้คำแนะนำในการจัดการขยะของแต่ละจังหวัดให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้การจัดการขยะของประเทศมีความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม สามารถลดปริมาณขยะได้ หก ล้านตัน และสามารถกำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีกว่า สิบจุดสี่สอง ล้านตัน ลดปริมาณขยะอาหารได้ม มากกว่า สองจุดแปด ล้านตันต่อปี ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้รับการรับรองคาร์บอนเครดิตจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกแล้วกว่า สามแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตัน โดยมีภาคเอกชนได้สนับสนุนซื้อไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตัน รวมมูลค่ากว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านบาท มีสมาชิกธนาคารขยะทั่วประเทศกว่า เก้าจุดแปดเจ็ด ล้านคน และมีรายได้จากการรับขายขยะรีไซเคิล รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามสิบล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท ด้วยพลังแห่งความร่วมมือของหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกระดับ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกทั่วประเทศกว่า สิบสี่ ล้านคน คือกลไกสำคัญที่ร่วมกันขับเคลื่อนให้ชุมชนสะอาดและสิ่งแวดล้อมดีขึ้น สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ทั้งการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบนบกและในน้ำ และความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของทุกภาคส่วน ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการลงมือทำร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ประเทศไทยสะอาด สิ่งแวดล้อมยั่งยืน ประชาชนมีความสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ร่วมสร้างสังคมสะอาด ลดโลกร้อน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ขอเสียงปรบมือด้วย